สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะพาพี่ที่ยังไม่ไปโรงเรียน
วายทำไมอ่ะ
ยังไม่ไปโรงเรียน
งั้นหนูจะไปไหนอ่ะ
หนูจะไปโลตัส
วาย หนูกินข้าวกับอะไรลูกวันนี้
ไม่ จะไม่ไปโรงเรียน
โอ้โห บอกกล้องสิ ว่าเตรียมตัวดูได้เลย
ไม่ไปโรงเรียน
ให้กล้องบอกว่า ทำไมไม่ไปโรงเรียน วันนี้กินข้าวกับอะไรพูดเรื่องกับข้าวก่อน
พี่อินดี้กินข้าวกับปลา
แล้วใครเป็นคนทำข้าวให้ครับ
เด้อ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยมากครับ
มากเลยเหรอครับ
อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
ไมโครโฟน
อุ๊ยติดไมค์ด้วยนะครับ
ฟีนิปติดไมค์ด้วยครับ อ่ะ
กินน้ำก่อนครับ